เอาละครับ มาแล้วครับสำหรับ Legend Festival Part ที่ 1 นะครับ มาเป็นตู้คู่เนาะ ตู้ที่ 1 เนี่ยจะเป็นตู้ของ Vegito ที่แปลงร่างเป็น Vegito Blue ได้นะครับ แล้วก็ตู้ที่ 2 เนี่ยจะเป็นตู้ของ Black นะ Black แปลงร่างเป็น Rose นะครับ ก็ไม่ได้วือหวาอะไรแบบรู้สึกไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ แต่ว่าความสามารถของแต่ละตัวนี่ว้าวว้าวอยู่นะ ว้าวอยู่นะ แค่ part แรกนี่ก็ว้าวแล้ว part 2นี่น่าจะอลังการเพิ่มขึ้น ตัวที่ผมว้าวจริงๆเลยนะครับ ก็คือตัวละครของไอ้นี่ครับ นี่เซลฟีดเซลฟีดเนี่ยว้าวมาก มาแบบ ฮะ มาได้ไงอ่ะ เออเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าว้าวน่าสนใจนะ ตู้นี้น่าสนใจมาก ซึ่งจริงๆแล้วอะแต่ละตัวของ LF แต่ละตัวนะดีหมดเลยนะ ผมมองว่าดีหมดเลย แต่ว่าผมจะลองสุ่มจากตู้นี้ก่อนนะ ตู้โรเซ่ ผมลองสุ่มจากตู้โรเซ่ก่อน คือตัวละครโรเซ่เนี่ยน่าสนใจคือจะทำให้ฝ่ายทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถ cover change พิเศษได้นะครับ คือแจก debuff ให้อีกฝ่ายทั้งหมดเลย ทำให้ทีมของเราไม่ต้องกลัว cover change พิเศษเลยนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ดูสิ มีอยู่ 6,000 เกือบ 7,000 เพชร
おめえはオラに勝てねえ。
จะออกให้ไหม มา part แรกก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ไม่น่ามีแล้วนะ 3 pot เนี่ย
オラの全
ไหนดูสิ ชนะไหม โอ้โห เสมอ เสมอ skip เลยครับ ไม่ต้องรอ นั่นไง EX กับ H EX กับ Hero ไป step ต่อไปเลย 500 500ไม่มีโหลดซ้าย
おめえをぶっ
3 pot ชิลมาก ชิลมาก สุ่มตู้ผิดปะเนี่ย โอ้ ต่อยกันไม่โดนด้วย ต่อยกันไม่โดน ผู้ขาว Frieza แล้วไงต่อ ดันพลัง แพ้ แพ้แบบแพ้เลยไหม แพ้เลย ไป skip เลย แพ้เลย โอ้โห เกลือ เกลือยับ ไปต่อ
おめえをぶっ
โห ไม่น่าได้หรือเปล่า จากโก้มา จากโก้มาแล้วยังไงต่อ ไหน ไหน เสมอ
オラに元気分けてくれ。
บอลเกงกิ บอลเกงกิ ก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะ บอลเกงกิ
貴様、こんなことが。
เซลฟี่ก็ยังดี
これがスー
ตัวอะไรเนี่ย Legend Limited
神の怒りその身に刻め。
ฟึบ มา ผิดร่างแล้ว มันก็แบล็กเหมือนกันน่ะ แต่แบบมันผิดร่างแล้ว เขาย้อมแมวมาใหม่แล้ว เฮ้ย Legend มาเชีย2 ตัว
この力で全宇宙を破壊し尽くしてやる。
เอ้ยโอ้โห เฮ้ย อย่างน้อยก็ดีนะได้โอเมก้าเชลลอนมา ดีดีดี ตัวนี้ดี โกงอยู่
オラに
ดีดีดี อันนี้ถือว่าดี อย่างน้อยก็ได้ ถึงไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ว่าได้โอเมก้าเชลลอนมาก็ถือว่าดีนะ ปลอบใจ ปลอบใจจากโรเซ่ตัวแรกมากเลย LF 2 ตัวใน1 step นะ
オラが相手だ。
5 พอร์ต ปึ๊บ ภูขาวอีกแล้ว ภูขาวอีกแล้ว เสมอเหรออ้าวเสมอไป skip ไป โอ้โห step EX ก็ all EX เลยนะ มา step ที่5เฮ้ยตัวใหม่มันไม่มาจริงเหรอวะ
オラが相手だ。
แม้แต่เซลฟีดก็ไม่มานะ
オラの絶
โกลเด้นพู
オラの勝ちだ。
การันตี SP แอนิเมชันพิเศษไม่เห็นมาเลยสักตัวนะ
任せて。
ฟึบ
破壊の
โอ้โหล้นดาวล้นล้น โอ้ยแตกแตกปุ๊บยำฉาไม่ต้องแตกมาก็ได้นะอันเนี้ย
お前の力。
はい。
หมดแล้วหมดแล้วปะเนี่ย หมดแล้วชัวร์
オラが
อ้าวยังมีอีกว่ะ โอ้เพิ่มดาวไป มังกร5ดาว เก็บดาวแล้ว โอเคต่อไปสเต็ปฟรี ผมจะไปสุ่มตู้พี่โต้ดีไหมหรือว่าสุ่มตู้ใดตู้หนึ่งไปเลย
おめえをぶっ倒す。
俺にやらせろ、カカロット。
เบต้ามา
くそ。
これで終わりだ。ビッグワン。
こんなことが。
สปาร์กิ้งแตกสปาร์กิ้งแตกฟึบ โอ้โหฟิเซอร์
少しだけ。
มาเป็นคู่ได้ไหมไม่เอาเดี่ยว
おとなしく
この鬼。
うっし。
まだまだ。
ฟึบ
どうや。スーパー
โอ้โหสปาร์กิ้งตัวนี้ไม่ต้องมาก็ได้
あんたなん。
ผมว่าผมจะสุ่มตู้นี้ไปเลยแล้วกันนะสุ่มแบบสุ่มตู้ใดตู้หนึ่งไปเลย ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน จริงๆเบโต้มันก็แบบความสามารถก็ น่ากลัวอยู่แหละไอ้ที่แบบว่ามันไม่กลัวเคาน์เตอร์โอ้โห
やるしかねえか。
เกลือ skip ไป700 700
おめえをぶっ倒す。
คือจริงๆแล้วแบบ ขอแค่แบบ
これがスーパー
เซลฟีดมาก็ดีนะ
せい。
เซลฟีดก็ยังไม่มาเลย
オラの全オラの勝ちだ。
ยังไงชนะปกติการันตีสปาร์กิ้ง
援護する。
任せて。
2
殺しちゃ。
3
お遊び。
โอ้โหเดี๋ยวนะ กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้มัน
任務の
all hero เลยนะ
排除して。
เฮ้ยโอ้โหสมัต ไปอีกสอง สามรอบสามรอบ
おめえをぶっ倒す。
5 pot ไม่มี M ไม่มีคือยังไม่เจอแอนิเมชันแบบ แอนิเมชันที่แบบบ่งบอกว่าการันตีอะไรเลยอะ
くぞ。
แอนิเมชันแบบธรรมดามาก
この Frieza が。
ปักกิ้งตัวแรก
お前は
อือหือ
よし。
ดาวล้นๆ
俺も
เพิ่มดาวไป
貴様のちょっと
คูฮังเพิ่มดาว
オラが
いいじゃん。
นี่โกคู EX ตัวนี้ก็ออกบ่อยอยู่นะ
少しはちょっと
โอ้โห
この
อแทบจะ all EX เลย ไปอีก2 step
おめえはオラに勝てねえ。
ไม่มีเลยไม่ มีอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบ แอนิเมชันที่แบบ
終わった。
ใกล้เคียงกับตัวใหม่ไม่มีเลยโอ้โหแพ้อีก
オラの
โอ้โหภูขาวด้วย
やべ。
แพ้อีก แพ้แบบแพ้เลย แพ้เลย skip โอ้โหหมายเลข18 step ฟรี สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เฮ้ยโหลดซ้าย
オラが相手だ。
มาละมันต้องมาเซลฟีด ไม่เซลฟีดก็ต้อง โลเซ่ เฮ้ยแอนิเมชันแบบนี้มาแบบมันต้องมาแล้วปะ เอ้ยไม่มีโบลี่เลยฮะ
今度は
ปึ๊บตัวที่1ฟรีเซอร์ จาเนมบ้า เอเลส มาแล้วสปาร์กิ้ง
遊びは終わり。
ปึ๊บ โอ้โห
まだま
บาดัก
少し
บาดัก
手間か。
เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะสปาร์กิ้งอ่ะเอ้ยตัวที่สุ่มอ่ะ
邪魔を。
ไม่มีเหรอวะโอ้โหไม่มี แล้วมันโหลดซ้ายโหลดอะไรวะ โอเคเกลือเกลือเกลือจัด คือถ้าพูดว่าเกลือก็คือเกลือจากตัวใหม่นะครับแบบเกลือจากตัวละครใหม่เนาะแต่ว่าก็ถือว่ามาตามเก็บตัวเก่าไปเนี่ยตามเก็บผมตามเก็บโอเมก้าเชนลอนไปได้ LF มา2ตัวนะตู้นี้ได้โรเซ่ตัวเก่าแล้วก็ได้โอเมก้าเชนลอนที่เป็น LF มาเนาะ ส่วนของเซลฟีดเซลฟีดก็ยังไม่ออกเลยคิดดู ฟ้าม่วงเนี่ยแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเลยแบ็คก็ยังไม่ออกโอ้โห ยังครับยังไม่หยุดความเกลือจากตู้ LF นะ หลังๆนี้ผมได้จากอัลต้าอย่างเดียวเลย โอเคก็เดี๋ยวผมว่าผมจะสุ่มตู้นี้ไปอีกสักหนึ่งลูป สักหนึ่ง loop หรือแบบอาจจะสุ่มอีก step หนึ่งแล้วก็ไปเอาสุ่มตั๋วการันตี แล้วก็จบ จบสำหรับตู้นี้ และอาจจะไปสุ่มตู้เบโต้บู อีกสัก loop 2 loop แล้วเดี๋ยวก็รอ festival รอบ 2 เลยครับ น่าจะพอแล้ว เพราะว่าน่าจะเกลือละ อ่ะประมาณนี้สำหรับการสุ่มตู้ Goku Black แปลงร่างเป็นโรเซ่นะครับ ก็เกลือครับเกลือตามเคย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตู้หน้านะครับ บ๊ายบาย